เดี๋ยวลุงจะเหมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสวยมากนะฮะ จัดไป นี่เลย นี่เลย นี่เลยครับผมเหมาไปแล้ว และแต้มขาวลุงแทบจะไม่เหลือแล้วครับผมเหลือ150 วันอื่นอย่าขายแพงๆนะครับผมขอแบบถูกๆนะฮะ ไม่มีจะใช้แล้วครับผม นี่เลยลองใส่สีแรกกันก่อนเลยนะครับ ลองใส่อันแรกก่อน นี่เลย <laughs> ลุงน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนะ ดูไม่เหมาะกับกูยังไงไม่รู้เลย <laughs> ตอนนี้
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
ไหนดูซิวันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรขายบ้างนะครับ เกี่ยวกับEaster egg นะครับผม อันนี้คือ Easter egg วันที่ 3 แล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มีของวันที่ 2 เลย ลุงลืมอัดคลิปฮะ <laughs> ก็เลยไม่มีให้ดูนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ก็ข้ามมา 3 เลยแล้วกัน มาดูร้านค้ารายวันกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับปัด อู้ เชโด สวยจัดจัด ออโรรัน นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่ายังไม่รู้ Bunny Ear นะครับผมเป็นออร่าหูกระต่ายนั่นเองนะทุกคนนะครับ ซึ่งจะมี2สีนะครับผมนี่เลย ประมาณนี้ทุกคนนะครับ อย่างนี้ต้องเหมาแล้วล่ะครับผม2อันนี้เดี๋ยวเจอลุงแน่บอกเลย แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยนะครับ ผมเป็น skin teleport นะคนดูนะครับ ชื่อว่า Bunny Hole Teleporter นะฮะนี่เลยจะเป็นเหมือนเป็นบ่อปะเหมือนเป็นบ่อน้ำนะครับผมเป็นบ่อน้ำนะฮะแล้วก็รอบๆข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบตะกร้าไข่อีสเตอร์นะครับผมแล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็มาดูส่วนหนึ่งอันต่อไปกันนะครับผมอันต่อมานะครับผม skin เรดาร์นะครับ Egg Toy Radar นะครับและรูปทรงของเรดาร์เนี่ยจะเหมือนเป็นรูปไข่นะครับแล้วก็มีเสาอากาศขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนี่เลยเหมือนเป็นแบบเครื่องตรวจหาไข่ อีสเตอร์นะครับผมนี่เลยจะเป็นแบบนี้นะครับคนดูซึ่งรวมๆทั้งหมดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลุงจะเหมาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะสวยมากนะฮะจัดไปนี่เลย นี่เลยนี่เลยครับผมเหมาไปแล้วและแต้มขาวลุงแทบจะไม่เหลือแล้วครับผมเหลือ150 วันอื่นอย่าขายแพงๆนะครับผมขอแบบถูกๆนะฮะไม่มีจะใช้แล้วครับผมแล้วมาดูกันนะครับผมตอนเวลาเราใส่ skin เนี่ยนะครับก็ลุงจะน่ารักขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ นี่เลยลองใส่สีแรกกันก่อนเลยนะครับลองใส่อันแรกก่อน นี่เลย <laughs> ลุงน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนะ ดูไม่เหมาะกับกูยังไงไม่รู้เลย <laughs> ตัวนี้ ดูไม่เหมาะกับลุงเลยนะครับผม โอเคมาดูสีอีกสีหนึ่งนะครับ นี่เลยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็คล้ายๆกันเลยนะฮะ นี่เลยก็สวยเลยนะครับผมทั้งสองสีนี้นะฮะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะเรามาดู skin เรดาร์นะครับแล้วก็ teleport นะครับ เราจะมาลองวางกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงมา3 2 1ปั๊บ โอ้ มันจะเป็นแบบนี้เลยอ๋อมันไม่ใช่บ่อน้ำนะเนี่ยทุกคนเป็นแท่นว่างเปล่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขตว่างเปล่าเฉยๆนะครับแล้วก็รอบๆข้างเนี่ยจะเป็นสีเขียว อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย นี่นะครับมาดูตอนวาร์ปกันนะครับผมว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษหรือเปล่า มับ ไม่มีนะดูเหมือนจะไม่มีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม skin สำหรับ skin teleport นะครับสวยใช้ได้เลยครับผมอันต่อมานะครับผมเป็น skin เรดาร์ครับ ควักออกมานี่เลยทุกคน รู้สึกว่าเรารวยอ่ะเราดูรวยมากนะครับผมนะฮะ รูปทรงเนี่ยจะเป็นไข่ทองคำนะครับแล้วก็เป็นพวงกุญแจ แครอทนะครับผมน่ารักมากๆเลย แล้วก็ส่วน ตรงกลางนะครับที่มันเป็นคลื่นเรดาร์เนี่ยนะครับจะมองง่ายมากๆเลยทุกคนนะครับเรียกได้ว่าเป็น skin ที่เรียบง่ายแล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับผมนะทุกคนนะประมาณนี้ของสำหรับวันที่3ของอีเวนต์ Easter Egg นะฮะ ประมาณนี้เลยทุกๆคนนะครับ โอเคครับผมทุกๆคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับ skin ของวันนี้ของ Easter Egg วันนี้นะครับผมทุกๆคนหวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกันถ้าหากน้องๆชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษเนี่ยนะครับผมนะก็มาลองเม้นบอกกันได้นะครับว่าหนูชอบอันนี้มากที่สุดเลยลองมาเม้นบอกกันได้นะฮะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนลุงให้ลุงนั้นได้มี Robux นะครับผมในการจัดแพ็คมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับได้ดูกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่เลยบอกลาด้วยหูกระต่ายนี้นะครับน่ารักมากๆเลยครับทุกๆคนอย่าลืมไปหาแต้มขาวแล้วมาซื้อกันนะบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม